สวัสดีค่ะ สวัสดีสุกูสุคนเนาะค่ะมื้อนี้กะ เจ๊ตังกะสิพาพี่น้องสุกูสุคนเนาะค่ะ ไปหาตัวเลขอยู่ต้นมะพร้าวค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วนะคุณยายคุณยายปั้นเนาะคุณยายปั้นนั่นเพิ่นนั่น เบิ่งตัวเลขนำกันนี่แหละค่ะ ไปด้วยกันนะหลายหลายคนเนาะแอดก็ไปเนาะ ก็ไปน้ำเดียวหลายคนบัดนี้มียายปั้นผู้เดียวค่ะ ที่ที่เพิ่นที่เพิ่นเห็นอยู่ในต้นอันปักพร้าวนี่นั่นคือเพิ่นเห็นสองสามสามสองไหมคนอื่นเพิ่นก็เห็นบ่คือกันกับยายปั้นน่ะไหมคะ เห็นไม่เหมือนกันกับเพิ่นเลยนะไหมคะ วันนี้นั่นก็เลยว่า เออ ก็เลยสิชวนกันไปเบิ่งอีกไหมคะพี่น้องสิไปยามกลางคืนนี่ได้สิไปยามกลางคืนนี่แหละค่ะ เพราะว่าคลิปอัน คลิปมื้อนี้เนี่ยอาจสิค่ำมืดตื่นตาเด้อพี่น้องเดี๋ยวจังไดก็สิชวนพี่น้องไปเบิ่งเนาะก็บ่รู้ว่าเฮาสิได้ตัวเลขตัวใดมาเนาะ ก็อยากชวนยายปั้นไปเพราะว่าหยังบอกเพราะว่ายายปั้นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นชัดเจนมากค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิชวนกันไปตอนค่ำๆนี่แหละค่ะ ประมาณ สองทุ่มสามทุ่มนี่แหละค่ะพี่น้องก็เลยสิไปยามกลางคืนเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เอ็ดนำแน่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้นำเนี่ยค่ะ เนาะ จังไดเฮากะ เดี๋ยวเฮาไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปตอนแรกนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนตามไปเด้อค่ะ ตามไปนำแอดนำเนาะ อย่าลืมนะพอเห็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอไว้นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ เอ่อแบ่งปันเพื่อนเท่านำเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนโชคดีเนาะค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ
ไปที่ละ
มื้อนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลาย ๆ เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังบอกเพราะว่ามื้อนี้นั่นรบกวนเพื่อนสาวค่ะ เพื่อนสาวให้ถ่าย
ใส่ก็ใส่
คลิปวิดีโอซอยนั่นไหมค่ะ กะเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็อาจจะเป็นแบบว่าสั่นแหน่จักหน่อยก็ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะก็สิแก้ไขปรับปรุงในรอบหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะจั่งใดก็
ตอนนี้ต้นมะพร้าวหงอนพญานาคคือกันเนาะ
แอดก็มีตัวเลขให้พี่น้องอยู่เนาะค่ะ จะได้พี่น้องก็ไปติดตามรับชมน้องเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ
เป็นคนที่เพิ่น อันนี้ที่อัน ยายปั้นเพิ่นผู้เห็นหาก้อนเพิ่นเห็นเห็นจับตามมาเบิ่งเลย ต้องเอาเด้ออ่า สายตาดีก็เห็น
หน่อยเพิ่นเป็นจังว่าหมุนคน
อยากเขา
แล้ว
คือเจ้ามาเห็นอย่างมันสิวะที่มาห้านี้คือแกงแท้คือเธอหกกว่านี้เนาะแม่นอยู่บ่ยาย
อืมอืม
อืม
เอาบ่ค่ะ ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาอันนั้นอันนี้ใส่ดอกไม้ที่เจ้าบอกจ้างเอาเลยบ่ทัน เออ
แบบนี้ก็มันโอ้ขนาด
ทีท้ายเอาเลยเด้อ
เดี๋ยวแล้วกัน
ท้ายจักหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วก็ปิดแล้วก็ท้ายมา
แหละ
อืมก็
สองแปด
อันนี้ อืมคือเห็นไว้แต่จิ อัน
สองอันนี้ก็แปด
งวดก่อนนี่เราก็เอาอยู่นี่เดะ
เมื่อก่อนจะเห็นตัวใดชี้ให้แฟนคลับเบิ่งแหน่
นี่นะ นี่เห็นอยู่นี่ มันเบิดมัน
ชี้ให้แน่เจ้าเห็นหม้องใดที่ว่าจะเห็นสามสองสองสาม
ก็โลกอยู่เนาะ
ชี้ให้แฟนคลับเบิ่งแหน่
มันมีแล้วมันโลกอยู่
บ่
อันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
มันก็ปลูกใหม่แล้ว
ยายคนผู้เห็นนะ โอ้ฮะก้อนจะเห็นอยู่หมองนี้บ่กราบนี้บ่
นี่นะกาบนี่
โอ้จ้า
ไม่ได้แปดก็ได้
เห็นซ้ำ
เห็นสองแปดเลยสิ
ก็เห็นสองแปดบ่
อืม
ก็เห็นเจ็ดแปดบ่ เอ้าคือเห็นไว้แต่ข้อยคือบ่เห็น <laughs> ข้อยคือบ่เห็นหยังนำหมู่บ่มีวาสนาบ่
ช่องเบิ่ง เพื่อเห็นน้ำเขา
นี่ก็เห็นสองตัว
อ่าก็สิให้โชคให้ลาภให้โชคให้ลาภ
แต่ว่ามันสามตัวนี้
ลูกหลานเด้อ ให้ขอโชคขอลาภ
นี่นะตัวนี้
เจ้าเห็นยังไงอยู่
สามนั่นตัว ที่หลังตัวแต้มถือ นี่ตัวนี้
ทราบตัวนี้อายุ
เด็กน้อยเขียนไว้
เนาะ
อืม
ใช่
นี่ตัวนี้
อืม
ใส่ลูกค้าอ่อนในฝั่งข้างบน
ใช่ โอ้นะ
เออ
หัว
นี่ตัวนี้นี่
ใช่ยัง นี่เด้
เออ
ที่ตัวนี้สงสัย
ก็แม่นตัวเนาะเล็กน้อยละเขียน
อ่าเด็กน้อยเขียน
นี่นะ
เนาะ
เนาะ
ตามมุมหลัง
เขาเขามาเขาก็สิเขียน
เนาะ
ที่ตัวนี้ว่ามันสามเนี่ยนี่
เล็กน้อยหรือผู้ใหญ่ล่ะ
จั่งว่า
ค่ะสามกับหยังอ่ะ
ตัวแต้มถือเลย ที่นี่ก็สงสัย
ชัดอยู่ตัวนี้
อืม
อีกตัวนึงเดี๋ยวมันเป็นหยัง
นี่ตัวว่ามันสอง สองสองสามบ่
จะออกตัวเก้าบ่
ก็ต้องมาออกตัวเก่าเถอะวะ มันสองแล้วตัว
เออแม่นมันบ่คือสองสามอีกว่า
อ๋อ อ๋อ
มันคิดว่าเคลื่อนไปไสบ่
น้ำหลงบ่อนผู้เพิ่นอยู่เหนียวไม่เด้มันงวดหนาเด้นี่
เนาะ
สิมาสองสามคือตัวเก่าแม่นเนี่ย
มีคนเขียนนั่น
เพิ่นก็คือสามสาม
อันนี้จะกับแม่นความเจ้าเนาะเอาเนาะ
สามสามสองสามสามสาม
เนาะ บ่แม่นเพิ่นเปลี่ยนให้แล้วบ่เบิ่งก็ดูเอา มาส่องมาส่องอยู่ใน
สามสาม
อืม
โทรศัพท์เพิ่นจั่งเห็นชัด
มีสองตัวนะ
นี่เห็นมันขยายมันมันชัดซ้ำนี่สาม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  นี่ เห็นบ่
สามสามบ่
สามสาม
บ่
พร้อมพอวอเขาซิ่งแล้ว
ชี้เอาเข้ามาท่าใกล้ๆนะสิ ให้มันเห็นอันต้นอันให้เขาเหลียวเบิ่ง
สามสาม
ให้เขาซูมเข้าไป
นี่มันสองสามมันเป็นสามสามแล้ว
อืมก็เป็นบักงาขาตีขาเราแท้
อย่าเข้ามาย่างดีๆ
มันคือบ่เห็นตัง
ตัวมันเหลื่อมบนไฟ
อืม
ไฟข่อยมันยังชัดดีนี่
เอาซะ
อืม
อืม
เห็นบ่
เออนั่นน่ะอายุช่องให้เห็นแล้วเนาะ
เจ็ด
นี่แหละ
อืม
เอออายุช่องให้นะอืมเออ
นี่นี่ตัวนี้นะ
เออ มันสีเกี่ยมมาหัวงู
โอ้ยจักแม่นหยังน่ะตอนนี้ก็ได้
มาผี
จะเห็นตัวใดหยุด
มาผี
สามสามเนี่ยตังเบิ่งแม่งบ้านมันสามสามนี่
มันสีแก่มาหัวงู
สามสองมันเห็นเป็นตัวเก้าเนาะเอา
มันสีแก่มา
เออเออ
เนาะ เขาจะให้ตัวเก้ามันสิแม่นอยู่บ่วะ
อืม
มันจะว่าจั่งใด
สามสาม
เนาะ
อืม
อันนี้เขาก็เอิ้นต้นมะพร้าวได้หงอนพญานาคคือกัน แต่ว่าบางหันเป็นอุ้มลุมอุ้มลุมเนาะเอาเนาะ
อืม
เป็นอุ้มลุมยาวๆอันนั้นเนาะ
ที่
อันนี้มันผัดเป็นงอนทางพ้นแต่ว่าใบมันกระจายออกแล้วอันนี้
มึง
นั่นนะนั่นนะนั่นนะเห็นอยู่บ่แปดแปดนี่ตัวนี้
หันกล้องให้มันอยู่ตรงกลาง ใส่อายุมองไหนเออซ่องให้แน่
นะ
สองไปเพิ่นซื้อ
เออนั่นละ
เฮ็ดได้ทุกหม้อเฮ็ดนี่ล่ะ
นะ
อย่างนั้น
นะ
เห็นตัวใดปัน
พอแล้วเนาะ
เออเอามาพอแล้วกดแล้วกดแล้ว
เอาแย่ง
คนละบ่อ๋อพอหั่นน่ะ
เออ จับนี่อันนึงมือนึงจับอันนี้ไว้
โอ้สามสามจัดตัง
เออหันละ นะ อย่าไปอีกบ่เห็นตัวนี้กล้องหาให้มันเห็น
เห็นบ่ เห็นแล้วนี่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 เห็นแท้
เออนี่แหละเอา เห็นแล้วบ่นะนิ่งๆ
เออเอา
เอา
ไว้ก่อน
แย่งไฟให้ เปิดไฟแห้งกันนี่
นั่นนะ
นิ่งๆนิ่งให้มันเห็นตัวเลขสิ
เห็นแท้
นี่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 โอ้ย
นี่นะ
ชัดชัดสามสาม
กดให้นี่ตัง
นี่มันตัวใกล้ๆแต่ว่า
ฟ้าวใจเย็นๆให้ให้มันนิ่งๆโดนๆแฟนคลับ เขาจะได้เบิ่งนำเฮาเด้ เพราะว่าคันบ่นะเขาจะบ่เห็นเด้ แต่ว่าเขาเบิ่งแป๊บเดียวเขาบ่เห็นเขา
บ่ บ่
เขาจะให้เขาเห็นนำอืม
นี่นี่ท้ายตัวนี้นี่สองตัวนี่
จ้ะ
อืม
อ๋อหั่นนี่
ถ่ายให้เราบ้างนะอืม
นี่บ่ค่ะ ตัวนี้บ่ค่ะ เห็นอยู่บ่
อาทิตย์จะเห็นหรือบ่ตัวใดจังฮะ
นี่บ่ค่ะ
คือบ่เห็น ในป้านจะเห็นตัวใด
นี่บ่
เห็นตัวใดเจ้า
เจ็ดแปด
แน่
เรามาเห็นเจ็ดแปดได้พี่น้อง นะก้อน
นั่น
เออ เราเห็นเจ็ดแปด ในป้านเห็นเจ็ดแปด นะก้อนเราเห็นสามสองสองสาม ได้นี่แหละบรรยากาศเนี่ยเออเดี๋ยวจะเราเอง ก็เลยยัง
กดได้ มันขึ้นแล้วนะวิดีโอตัว
ว่าตรวจเบิดทั้งสามขั้นหมดนี่คือ
ไฟไฟมานี่
หลังจากที่กลับมาหาตัวเลขเรียบร้อยตอนนี้ก็เจอด่านนะคะ
เห็นไหม
พี่น้องเจอด้านค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่บ้านหยังเกาะ
น้องไผ่
บ้านหนองไผ่หมู่ห้าค่ะ พี่น้องกำลังตรวจด่านอยู่ว่ามีอะไรหรือเปล่าในรถเรา ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรมีสองตัวกับสามตัวค่ะ
สองตัวสามตัวมีอะไรบ้าง
มี มี มีแค่สองถ้าใครถ้าใครจะดูก็ให้ไปดูที่ช่องเจ๊ตังนะคะ
เอาละวะนี่ โอ้ย
มันออกไปไกลเลย
ฮะ
เพิ่นเว้าข้างล่ะ
ไปไกลเลย
เจอแล้วไปเบิ่งอยู่ในซองเด้อค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังตรวจอยู่ค่ะพี่น้อง
ต้องเรา
เดี๋ยวเราจังสิกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน ตรวจแล้วบอก ให้แล้วบอก
ยังยัง
เอาซองซองซอง
นั่นน่ะเปิดกล้องอยู่
โอ้ยังให้ได้บ่เดี๋ยวนี้
ตาย ออกช่องหานั่นนะ
<laughs>
หยุดมา
ให้ให้ให้ทายน้ำแหน่อันนี้ก็ออกซ่องคือกันเด้ออย่าลืมเด้อฝากติดตามเด้อ
คือเบิ่งสิเบิ่งรถเบิ่งหยังไปนะคือสิเบิ่งเบิ่งรถเบิ่ง คนไปอยู่หุ่น เมือง ก็จะได้จะกินมาให้
เจอด้านพี่น้องเจอด้าน เจอด้านกะ เจอด้านกะเจอแต่ตัวเลขละสองตัวก็สามตัวค่ะรถนี่อย่างอื่นบ่มีสิ่งเสพติดบ่มีค่ะ
เรียบร้อยยัง โอเคยัง
แต่การไปได้ไปได้ไปได้
<laughs> โอเคเลยยัง
ได้แล้วเหรอได้แล้วเหรอ
ปิดแล้วเลย
ได้ไป ได้และบ่ ได้และบ่คะ ให้ผ่านหรือยัง
โชคคือเก่าล่ะโชคลาภ
ให้ผ่านและบ่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ฮะ
เดี๋ยวในสองสามผุนอยู่ใน
บ่ได้มาผู้เดียวเด้อมื้อนี้มาสองก้อนหักกับพันผู้เดียวผีภาษาสองหมองขี่รถเหยียบ
รุ่นนี้บ่รุ่นนี้กันได้กันได้ว่าจุอย่าง